Apinan is a YouTuber who teach English to all of you. Please follow him and press subscribe, like and share his clips for his proud. Thanks.
19 นะครับนะหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 นะครับ Flash On English นะครับที่เป็น Student Book นะครับที่เป็นหนังสือเรียน หลักการใช้ there is there are นะครับ there is there are นะครับคุณครูสรุปให้เลยว่านะครับนะ there is นั้นใช้กับคำนามนับไม่ได้และก็คำนามที่นับได้เอกพจน์ ส่วน there are นะครับใช้กับคำนามนับได้พหูพจน์เท่านั้นพอนักเรียนจำนะครับหลักไวยากรณ์เหล่านี้ได้ก็จะทำถูกเลย ดังตัวอย่างนะครับ there is I complete the chart นะครับให้เติมชาร์ตลงไปให้สมบูรณ์ affirmative นะครับเป็นประโยคบอกเล่านะครับนะก็เป็น there is a man at the door นะครับแปลว่ามีผู้ชายอยู่หนึ่งคนยืนอยู่ที่ประตู พอเป็น ประโยคปฏิเสธเดี๋ยวนะครับนะเพราะคนละประโยคกัน ถ้า there are two girls in my science class นะครับก็แปลว่ามีผู้หญิงเด็กผู้หญิงอยู่สองคนในห้องวิทยาศาสตร์ของฉันเห็นไหมครับถ้า there are ตามมาด้วยคำนามนับได้พหูพจน์กริยาต้อง คำนามต้องเติม s นะครับถ้า there is นะครับตามมาด้วยคำนามเอกพจน์หรือคำนามที่นับไม่ได้ ทั้ง there is there are นะครับแปลด้วยกันนะครับแปลว่ามีนะครับนะอย่าไปแปลทีละตัวถ้าแปลทีละตัว there แปลว่าที่นี่ is เป็น verb to be นะครับ are verb to be แต่ให้แปลด้วยกันนะครับ there is คำหนึ่ง there are คำหนึ่งนะครับนะ there is นะครับแปลว่ามีเป็นเอกพจน์นะครับ there are แปลว่ามีใช้กับคำนามพหูพจน์ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับก็เอา not ตามหลัง verb to be นั่นเองนะครับเป็น there isn't a cinema in my town แปลว่าไม่มีโรงหนังในบ้านในเมืองของฉัน There aren't two books in my bag ในกระเป๋าของฉันนะครับไม่มีหนังสือสองเล่มนะครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับผมก็เอา is am are verb to be ขึ้นหน้านั่นเองนะครับนะ Is there any apple in the cupboard นะครับจาก there is จากประโยค affirmative ก็เป็น is there นะครับเป็นประโยค question หรือเป็นประโยค interrogative นะครับนะภาษาอังกฤษเรียกได้สองอย่างนะครับ Is there an apple in the cupboard? In the cupboard นะครับในตู้มี apple อยู่บ้างหรือเปล่าอยู่หรือเปล่านะครับ หรือ are there five dogs or four มีสุนัขอยู่5ตัวหรือ4ตัวนะครับนะก็เป็น are there ตอบสั้นๆนะครับ short answer นะครับถ้าถาม is there ก็ตอบ yes there is หรือว่า no there isn't นะครับ ถาม are there ก็ตอบ yes there are หรือ no there aren't นะครับ จบนะครับจำหลักไวยากรณ์ตรงนี้ให้ดีนะครับนะ ก็จะใช้ถูกหมดเลย ต่อไปมาเรียนเรื่อง this เรื่อง that เรื่อง this แล้วก็ those นะครับ this แปลว่านี้นะครับ that แปลว่านั่นนะครับ this แปลว่าเหล่านี้ those แปลว่าเหล่านั้นนะครับ this นะครับที่หมายเหตุอีกนะครับนะคุณครูเสริมเพิ่มเติมให้นะครับ ใช้กับสิ่งที่เราเอามือจับไว้นะครับ คุณครูใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจได้ง่าย เราเอามือจับไว้นะครับ มันเป็นเอกพจน์ด้วยนะครับ ใช้ this that นะครับนะ สิ่งที่อยู่ไกลไปจากตัวเรานะครับ คือเราไม่ได้เอามือจับไว้ได้นะครับ มันไกลไปแต่ก็มองเห็นนะ ไม่ใช่ไกลจนมองไม่เห็น แต่เป็นเอกพจน์ this นะครับ ใช้กับสิ่งที่เราเอามือจับไว้และก็เป็นพหูพจน์นะครับ those นะครับ those ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวเราและเป็นพหูพจน์ ถ้านักเรียนรู้หลักไวยากรณ์เหล่านี้ก็ทำได้หมดเลย นั่นก็คือให้ choose the correct answer นะครับ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ระหว่าง 4 ตัวนี้นะครับ this that this แล้วก็ those นะครับ those เนี่ยเป็น those นะครับนะเป็นทอทงนะครับ1 2 3 4อ่ะคุณครูจะเขียนเลข4ไปเขียนเอาเลขอะไรครับเนี่ย ดังนั้นนะครับ นี่ก็เฉลยแล้วนะครับ ขีดเส้นใต้แล้วนะครับ ก็คือ this is a red pen นะครับ เพราะว่าเป็นเอกพจน์นะครับ ใช้ this แต่ถ้าใช้ those นะครับ ต้องเป็น those those นะครับ ต้องเป็นพหูพจน์นะครับ แปลไม่ออกก็ทำได้นะครับ ถ้าจำหลักไวยากรณ์ข้างบนได้ แต่ไหนๆก็เรียนแล้วนะครับ ต้องเรียนแปลด้วยนะครับ นี่คือปากกาเล่มสีด้ามสีแดงด้ามหนึ่งนะครับ not a blue pen นะครับ ไม่ใช่เป็นปากกาสีน้ำเงิน ข้อสองนะครับ this is Richard desk นะครับ นี่เป็นโต๊ะของ Richard นะครับ โต๊ะตัวเดียว in the center ซึ่งอยู่ในใจกลาง of the classroom นะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางห้องเรียนนะครับ ก็ใช้ that ทุกทีครับ ใช้ that เพราะว่าเราไม่ได้ยืนจับอยู่นะครับนะชี้ไปที่โต๊ะที่อยู่ตรงกลางห้องบอกว่า that is Richard desk นะครับ เป็นโต๊ะของ Richard ข้อที่สามนะครับ those are นะครับ เห็นไหมครับ textbook นะครับ หนังสือหลายเล่ม และก็เราไม่ได้จับอยู่ด้วยนะครับ ก็ใช้ those นะครับ แล้วก็คอยเลือกระหว่าง those กับ that ดังนั้นก็ไม่ต้องไปนึกถึง this นะครับนะนึกถึงสิ่งที่อยู่ห่างออกไปนะครับ Those แปลเหล่านั้นนะครับ เหล่านั้นคือหนังสือของพวกเรานะครับ เป็นหนังสือใหม่นะครับ ที่วางอยู่บนโต๊ะอยู่ที่นั่นนะครับ there เห็นไหมครับ เพราะไม่สามารถยืนจับอยู่ได้เราก็อยู่ตรงนั้นนะครับขออภัยครับข้อที่สี่ครับ your sharpener นะครับกบเหลาดินสอนะครับ เป็นเอกพจน์ดังนั้นก็ต้องใช้ this นะครับนะ It is your sharpener Louis Louis นี่คือกบเหลาดินสอของเธอหรือเปล่านะครับ ของคุณหรือเปล่า It is นะครับ The computer นะครับ is in นะครับ cupboard เป็นเอกพจน์นะครับนะ ดังนั้นก็ต้องใช้ that นะครับ that ใช้กับนามเอกพจน์ this ใช้กับนามพหูพจน์เห็นไหมครับ My homework exercise นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดการบ้านนะครับ ของฉันนะครับ is นะครับ in notebook นะครับ notebook เป็นเอกพจน์นะครับ ดังนั้นก็ใช้ this นะครับ เห็นไหมครับ not the yellow notebook นะครับ ไม่ได้อยู่ในสมุดเล่มสีเหลืองนะครับ อยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับ แบบฝึกหัดการบ้านนะครับของฉันใช้ตอบ this นะครับ โอเคนะครับ จบหน้าที่ 19 คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปต่อหน้า 20
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.